ครับผมก็สวัสดีชาวมังงะทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับช่อง MGL นะครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องชีวิตสันโดษของจักรพรรดิหลิงเกอ แปลโดยเพจ เอะอะล้างแค้นเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับโอเคเราไปกันเลย ศิลปะการต่อสู้ของจีนตะวันออก มาภาพแรกก็มีดาบเล่มหนึ่งปักอยู่ที่ดินอาบไปด้วยเลือด บูเฉินฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าคือใคร กันจี๊ดเจินเจีย ชายผู้นี้ได้เอ่ยถาม ข้าคือพระเจ้าสูงสุดของเจินเจีย กันจี๊ดแห่งเจินเจีย จงเชื่อในตัวข้าเชื่อในพระเจ้าแห่งเจินเจียจงมาเป็นผู้ศรัทธาของข้า ไม่งั้นก็ตายซะที่นี่ เอื้อ หลังจากนั้น ก็ได้มีฝ่ามือขนาดใหญ่ร้อนระอุเหมือนไฟหล่นลงมาจากฟากฟ้า ปะทะเข้ากับร่างชายที่อ้างตัวว่าเป็นเทพอย่างจัง ตูม แผ่นดินสั่นสะเทือนไปทั้งโลกา ดินยุบขนาดใหญ่เหมือนหน้าผา มีเศษผ้าและรอยเลือดอาบอยู่ที่ดิน แต่ดูเหมือนว่าชายผู้นี้จะไม่เป็นอะไรมากนัก เขาลุกขึ้นแล้วเดินจากไปพร้อมกับเอ่ยว่า ข้าจะกลับมาอีกที่นี่จะกลายเป็นของข้า จากนั้นก็ได้มีบันไดลงมาจากฟากฟ้า ชายคนนั้นลุกขึ้นแล้วมองดู แล้วเขาก็คิดในใจว่า ยังมีผู้ที่แข็งแกร่งอยู่ที่นี่ มันเป็นการยาก ที่จะมีอาณาจักรสวรรค์และโลกเบื้องบน ท่านผู้อาวุโสแห่งจีนตะวันออกข้าขอขอบคุณท่านมาก ที่มาช่วยข้าถ้าไม่ว่าอะไร ข้าขอทราบชื่อท่านด้วย เรียกเขาว่าถิงซูก็ได้ รองเท้าก็ไม่ใส่เดินขึ้นบันไดไปบนฟ้า และมาถึงที่ที่เขาอยู่ ข้ามีชื่อว่าหลิงเกอ เป็นพวกไม่มีที่อยู่เป็นดักเป็นแดงก็คือคนจรจัดนั่นเอง ปัจจุบันก็อยู่อย่างสันโดษ ก็เหมือนจะผ่านไปสิบปีแล้วที่ข้ามาอยู่ที่จีนตะวันออก ยังไงก็เถอะ ข้ามีอะไรที่ต้องบอกให้รู้ ถึงข้าจะดูเป็นอย่างนี้ ข้าก็เป็นผู้ชายที่มีลูกช้างตัวโตอยู่ใต้เป้า ไอ้ยา น่าภูมิใจจริงๆ จีนตะวันออกคือโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ ที่นี่มีผู้คนหลากหลายมากมายที่ทำให้ข้าลำบากมาก ข้าจำได้ว่าตอนที่ข้าเพิ่งมาที่นี่ ก็มีแต่เหล่าลุงแก่ๆ ได้ปรากฏตัวต่อหน้าข้า ไม่มีทั้งของวิเศษสาวสวยให้กอด และอาจารย์สอนวิชา แต่ก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่ ร่างกายของข้าดูเหมือนจะเกิดมาพร้อมกับความแข็งแกร่ง และมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผู้คนที่โลกภายนอกพยายามบุกรุกเจินเจียนี่ แต่ก็โดนฝ่ามือของข้าจัดการหมด ข้าคิดว่าคงไม่มีใครสู้ข้าได้แล้ว หลังจากนั้น ข้าก็อาศัยอยู่อย่างสันโดษที่ภูเขาคูซุย ในอีกไม่กี่ปีก็ น้องดิน น้องสาวดิน พวกเรามาที่นี่เพื่อมาเจอเจ้า ฉินยูจิง ข้าบอกว่าข้าเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง ข้าย้ำหลายรอบแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ก็น้องดินดูสวยเหมือนผู้หญิงจริงๆนะ ไม่ว่าใครก็คิดว่าน้องดินเป็นผู้หญิงทั้งนั้นแหละ ถ้าได้เห็นใบหน้าสวยๆนี้ หลังนั้นข้าเลยชอบเรียกว่าน้องสาวดิน ฮ่าฮ่าฮ่าดินดูเหมือนเจ้าจะสวยกว่าเดิมอีกนะ เจ้าเลยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นหญิงอยู่บ่อยๆไง แม้แต่ท่านลุงก็หัวเราะเยาะข้าด้วยเหรอ อะแฮม อะแฮม เรามา เอาละ เรามาเริ่มคุยธุระกันได้แล้ว มีเรื่องอะไรเหรอ วันพรุ่งนี้จะมีการประชุมจัดหาศิษย์ของเทมิงซง ข้าหวังว่าน้องหลินจะไปกับข้าได้ เออเจ้าว่าอะไรนะ นะนะนะ ขอร้องนะ ไปกับพี่คนนี้นะ ได้โปรดท่านจักรพรรดิหลิน ฝ่ามือนั่นทำให้โลกอยู่ต่อได้ จุดอ่านข้อที่หนึ่งเสียงอ้อนของน้องฉินยูยิง ไปต่อตอนที่สองกันเลย เย่เวลาต่างๆผ่านไปเร็วมาก มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายในชั่วพริบตา เกลียดความหวั่นไหวที่ก่อตัวขึ้นในใจข้า ทำให้ใจเกเร ท่านลุงบอกเรื่องนิกายไทหมิง ให้น้องหลินฟังหน่อย นิกายไทหมิงซงถือได้ว่าเป็นนิกายใหญ่ที่มีชื่อเสียงและมีผู้คนหลากหลายจับตาดู วิชาการต่อสู้ของไทหมิงซงสามารถติดหนึ่งในสามร้อยอันดับวิชาการต่อสู้ได้เลย สำหรับพวกนักสู้ที่ไม่ได้เก่งกาจ วิชาการต่อสู้คืออะไรหรอ เจ้าไม่รู้เนี่ยนะว่าคืออะไร ก็ข้าเป็นคนธรรมดาจะไปรู้เรื่องนั้นได้ยังไง จริงสิ เจ้าไม่ใช่นักศิลปการต่อสู้ งั้นเดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง มีจักรพรรดิหลิงซูไล่จัดการผู้รุกรานที่นี่เมื่อสิบปีก่อน จากนั้นก็มีวิชาการต่อสู้ขึ้นมา วิชาการต่อสู้ของเทียนวู วิชาการใช้อาวุธของเทียนเป่า นิกายพิเศษเทียนจง จักรพรรดิหลิงซูข้าเป็นจักรพรรดิได้ยังไง คงไม่ใช่ข้าหรอก ใช่ไหมล่ะ ชื่อจักรพรรดิหลิงซูก็ฟังดูดีใช้ได้ เฮ้อ ช่างมันเถอะ เรื่องจะเป็นเทพเจ้าสงคราม โอ้ หลังจากออกมาจากบนภูเขาแล้วที่นี่เปลี่ยนไปเยอะมากเลยแฮะ อะเชย เสียงจาม ก็เป็นเรื่องยากอยู่นะ ที่จะไม่มีใครคิดถึงฉันกับท่านจักรพรรดิหลิงชู วันต่อมา อูหยินเฉิง มีคนมากมายมารวมตัวกัน หลังจากนั้น ก็ได้มีหญิงคนหนึ่งปรากฏตัว รูปร่างงดงามหน้าหม่ำจริงๆ ผู้คนมากมายต่างโห่ร้อง ต่างคนดึงหูผัวตัวเอง เพื่อกลัวผัวตัวเองไปหลงใหลกับความสวยของเธอ ประกาศประกาศ การค้นหาศิษย์ไทหมิงซูเริ่มต้นณบัดนี้ โปรดทดสอบตามลำดับ หล่อจัง อยากได้เป็นสามีเลย บอกเลยว่าฉันจะพาเขากลับบ้านให้ได้ ท่านลุง นี่เหรอการจัดหาศิษย์ของไทหมิงซง ใช่ แต่ในการทดสอบของมันจริงๆแล้วคือ การที่เอาฝ่ามือไปจับที่แท่นหินนั่น หากเจ้ามีวิชาการต่อสู้หินแท่นนั่น ก็จะเปล่งแสงตามลำดับ หากมีความสามารถเท่าไหร่ แสงบนเม็ดหินก็จะเปล่งแสงตามความสามารถสูงสุดคือชั้นเจ็ดดวงดาว หากไม่มีแสงดาวสักดวงนั่นคือไม่มีพรสวรรค์ด้านศิลปะการต่อสู้ ท่านรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง อ๋อ ก็แค่ก่อนหน้านี้ฉันเคยเข้าร่วมด้วยแต่ฉันไม่ได้รับเลือกเท่านั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าและหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็ได้สังเกตเห็นพวกเขาสามคน และเขาก็ได้ตะโกนเรียก ขึ้นมานี่สิ น้องสาวผมยาวตรงนั้น และเขาก็ได้โปรยยิ้มมาให้อย่างสวยงาม ทำไมต้องเลือกข้า มีแผนอะไรงั้นหรอ สู้ๆนะคนสวย ข้าอยากแต่งงานกับเจ้า แต่งงาน แต่งงาน ไปให้พ้น ข้าเจอพวกแบบเจ้ามานักต่อนักแล้ว จากนั้นเขาสองคนก็ได้เผชิญหน้ากัน อีกคนหนึ่งโต อีกคนหนึ่งแทบไม่มีเลยครับท่านผู้ชม <coughs> เขาจ้องมองหน้าใบนั้น ดวงตาเขาเปิดกว้าง เขาคิดในใจ เป็นคนที่สวยมากๆ ถ้าเขามีความสามารถจริง เขาก็จะเข้าสู่นิกายได้ จะดีมากๆเลยถ้ามาเป็นน้องสาวข้า ได้สิ ทดสอบ ข้าสามารถทดสอบได้ด้วยเหรอ และเขาก็ได้คิดในใจ แท่งหินศิลานี้จะทนพลังข้าได้ไหม จะปล่อยพลังเท่าไหร่ดี ปล่อยไปน้อยๆแล้วกัน ถ้าหินนี้ระเบิดขึ้นมาข้าคงหาข้อแก้ตัวไม่ได้แน่ เหมือนมีแค่ไม่กี่คนที่ได้สามดวงดาว งั้นข้าเอาแค่สามดวงดาวแล้วกัน จากนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเอ่ยขึ้น สามดวงดาว จริงด้วย ข้าไม่คิดเลยว่าจะมีสามราวเส้นนี้ หากนับแค่ผู้หญิงสามราว ก็สองคนแล้ว หญิงสาวคนเมื่อกี้พูดถึงใครกัน และเขาหันมาก็เจอกับผู้หญิงผมขาวดวงตาสีเขียว และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รีรอวิ่งเข้ามาแล้วโอบกอดเขาทันที เราเหมือนกันเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะ และหลังจากนั้นความหื่นเขาก็ได้ปรากฏขึ้น กลิ่นหอมมาก ผิวก็นุ่มเหลือเกิน เอาเลยสิ จัดการเลย ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งถึงสองของเรื่องชีวิตสันโดษของจักรพรรดิหลิงเกอ เรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ